ครับนี่ก็คือ น้ำ นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ทำมาจาก ไข่นะครับมีมีส่วนผสมของ ของไข่ นะครับมีชูรส มีน้ำปลา มีกะปินะครับ นะ ที่พันน้ำพองทำไว้นะครับ เอาไว้รด ต้น พืชผักนะครับ ก็งามนะครับ หลายๆท่านทำแล้วไม่เป็น นะครับไม่เป็นสีแดง นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับนะครับ พันน้ำพองก็เจอ ปัญหาเคยเจอปัญหา ประสบปัญหาอยู่เรื่องนี้นะครับ อ่ะอันดับแรกเลยนะครับบอกสูตรเลยนะครับ ก็คือแล้วแต่อย่าทำมากทำน้อยนะครับ ก็ ก็หนึ่ง คือไข่ สองฟองอันนี้อันนี้ทำไม่เยอะนะทำประมาณสักสิบขวดนะครับ สิบขวดนี่แหละสิบขวดหนึ่ง หนึ่งจุดห้าลิตรนะครับลิตรครึ่งนั่นแหละนะครับ ไข่สองใบนะครับไข่สองฟองนะครับ กะปิ สองช้อน สองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่น้ำปลา ประมาณช้อนสองช้อนก็แล้วแต่นะครับได้นะครับถ้ามีกะปิแล้วแทนกันได้แต่จะใส่เสริมก็ได้นะครับ แล้วก็ชูรส สองช้อนเหมือนกันสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ เอามาตีไข่ตีผสมกวนรวมกันนะครับตีรวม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 กวนเลย นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับเราก็กรอกน้ำนี่แหละครับใส่ขวดใส่ขวดไว้เนี่ยให้ ให้เหลือ อย่าให้เต็มมากให้เหลือประมาณสัก สองช้อนเพื่อที่เราจะได้เท น้ำ น้ำไข่น้ำกะปิน้ำปลาชูรสเรานี่แหละนะครับลงไปเอาช้อนหนึ่งนะครับช้อนช้อนโต๊ะเต็มเต็มเทลงไป นะครับน้ำน้ำนี่ใช้น้ำ จาก ลองดูนะครับหลากหลายสถานที่นะครับเป็นน้ำประปาก็ได้ น้ำโอ่งน้ำฝน หรือจะเป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาติเอามานี่นี่นี่พันน้ำพองเอามาจากสวนอ่า อ่าสองสามขวดนะครับแล้วก็มีน้ำประปา มีน้ำลองดูว่า น้ำตรงไหน แหล่งน้ำจากตรงไหนที่มันทำให้ ให้ไอ จุลินทรีย์ของเรานี่แดงเร็วมีจุลินทรีย์มี ปุ๋ยเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราลองแล้วน้ำประปา น้ำฝนน้ำบ่อน้ำอะไร จุดไหนที่มันแดงเร็วก็คือเอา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 จุดนั้นแหละ พอมันพอพอมันแดงแล้ว เอามาเป็นหัวเชื้อนะครับ ก็หมายถึงว่าเราเราเท เทใส่เทใส่ขวดเรียบร้อยแล้วจนครบนะครับ อย่างละช้อนละช้อนละช้อนจนจนหมดนะจะได้กี่ขวดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่หมดก็เติมเพิ่มเข้าไปอีกนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้ ช้อนครึ่งก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวไม่ฟิกมากนะครับก็พันน้ำพองก็ทำอย่างนี้ นะครับแล้วทีนี้ก็เอา เอาขวดเนี่ยไปตากแดด เอาไปตากแดดไปผึ่งแดดตากแดดเลยนะครับตากแดดที่แจ้งๆเลยตากแดดไว้ แล้วก็วันหนึ่งก็มากลับเขย่าเขย่ากลับกลับให้ ไอ้ส่วนผสมมันจุลินทรีย์มันทำงานนะครับได้กินไข่กินปุ๋ยมันจะได้เป็น ไอ้ปุ๋ยเร็วๆนะครับเป็นจุลินทรีย์เร็วๆนะครับ ก็บางขวดนะครับก็จะไม่เป็นจะยังไม่แดงนะบางขวดไม่แดง บางขวดก็แดง ถ้าแดงปุ๊บนั่นแหละแสดงว่าแรงน้ำจุดจุดตรงนั้นน่ะ มี จุลินทรีย์เยอะมีไอ้ไอ้นั่นเยอะนะครับมีสารอาหารที่จะทำ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับเราก็เอาจุดนั้นมาแต่ถ้าขวดไหน ที่ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์นั่นแหละนะครับมันถึงจะเริ่ม เริ่มเริ่มแดงเป็นอาทิตย์นะ ทิ้งไปเรื่อยๆจนแต่ถ้าขวดไหนที่ไม่แดง มันมีวิธีนะครับ ก็คือ เอา ขวดหัวเชื้อที่แดงอ่ะ เติมลงไปผสม นะครับ เติมลงไปผสมเลย นะครับ แล้วทีนี้ก็ตากแดดก็ไม่นานนะเดี๋ยวก็แดงนะครับ เดี๋ยวก็แดง